ดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆอยู่กับครูแพรวอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำโจทย์คณิตศาสตร์สอบเข้าม.1 รอบทั่วไปกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยข้อที่ 11 แล้ว ข้อที่ 11 บอกว่า โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งเนี่ยมีผู้ชมเข้าชมเดือนกันยายนเพิ่มจากเดือนสิงหาคม 30% และผู้เข้าชมเดือนตุลาคมเนี่ยลดลงจากเดือนกันยายน 20% ถ้าจำนวนผู้เข้าชมเดือนสิงหาคมและตุลาคมต่างกัน 200 คนจงหาว่าจำนวนผู้เข้าชมในเดือนกันยายนและตุลาคมต่างกันเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้เนี่ยครูจะขออนุญาตใช้วิธีแบบการแก้สมการในการสอนหนูนะ โอเคป่ะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยข้อนี้เราสังเกตว่ามันจะมีความสัมพันธ์ของเดือนอยู่ 3 เดือน ก็คืออันดับที่ 1 คือเดือน กันยายนนะ ถัดมาก็คือมีเดือนสิงหาคม แล้วก็มีเดือน ตุลาคมนั่นเองนะคะ นักเรียนเริ่มต้นลองเรียงเดือนนะ อันนี้สิงหาคือเดือนแรกเนาะใช่ป่ะ ใน3เดือนนี้นะ คือเดือนแรกถัดมาก็คือกันยาแล้วก็ตุลาเนาะ โอเคป่ะ อ่ะ เริ่มต้นเรามาดูเดือนสิงหาคมกันก่อน อ่ะ เดือนสิงหาคมเนี่ยเรารู้ไหมลูกว่าเรามีผู้เข้าชมกี่คน เราบอกว่าเราไม่รู้ ดังนั้นเนี่ยเราจะสมมุติให้เดือนสิงหาคมเนี่ยมีผู้เข้าชมทั้งหมด x คนนั่นเอง โอเคนะ x คนนั่นเอง ทีนี้เนี่ยถัดมาเนี่ยก็เป็นเดือนกันยายน เดือนกันยายนเขาบอกว่าเพิ่มจากเดือนสิงหา 30% แสดงว่าถ้าเพิ่ม 30% ฟังดีๆนะ เพิ่มอีก 30% แปลว่าเพิ่มเป็น 130% นั่นเอง ดังนั้นเดือนกันยายนก็จะมีผู้เข้าชม 130 ส่วน 100 x คนนั่นเอง โอเคป่ะ นะ ถัดมาก็คือเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมเนี่ยโจทย์บอกว่าลดลงไป 20% ลดลงไป 20% คือหายไป 20% แสดงว่าตอนนี้เราต้องเหลือ 80% นะลูก ทีนี้ต้องเป็น 80% ของเดือนอะไร โจทย์บอกว่าตุลาคมเนี่ยมันลดจากกันยา จะต้องเป็น 80% ของเดือนกันยายนนั่นเอง ก็จะได้กลายเป็น 80 ส่วน 100 เนาะ คูณกับ 130 ส่วน 100 x คนนั่นเอง โอเคนะ ทีนี้โจทย์บอกว่าถ้าจำนวนผู้เข้าชมเดือนสิงหากับตุลาต่างกันอยู่ 200 คน อยากรู้ว่าผู้เข้าชมในเดือนกันยาและตุลาคมเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ แสดงว่าในข้อนี้เนี่ยนักเรียนก็จะต้องทำการทำไมลูก ทำการหาออกมาให้ได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ย มันมีผู้เข้าชมเนี่ยต่างกันอยู่เท่าไหร่จริงไหมนะ ดังนั้นทีนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเลย เราก็จะบอกว่าเราจะได้สมการนะลูก มาอยู่ตรงนี้เนาะ สมการก็คือเอาเดือน ตุลาคมตั้งนะลูกนะ80ส่วน100คูณด้วย130ส่วน100 x ลบด้วย x แล้วจับเท่ากับ200คนนะเพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยมันมีคนเยอะกว่าจริงไหมต้องเอาเป็นตัวตั้งอ่ะหลังจากนั้นจัดรูปให้เรียบร้อยลูก0ตัด0 0ตัด0ตรงนี้จะได้กลายเป็นเท่าไหร่ลูก13คูณ8นะลูกอ่ะ8 3 24ทด2 8 1 8เป็น104ส่วนด้วย100 x แล้วก็ลบ x เท่ากับ200ตรงนี้เนี่ยครูเห็นว่ามันมี100เกะกะเนาะครูจะขออนุญาตเอา100คูณตลอดสมการนะขอเขียนตรงนี้แล้วกันว่าคูณ100นะตลอดสมการนะลูกนะขอเขียนนี้ก็จะได้กลายเป็น100คูณด้วย104ส่วน100 x ลบ x คูณเนี่ยต้องคูณทั้งสองข้างเอา100คูณไปที่ ฝั่งขวาด้วยนะตรงนี้เนี่ยนักเรียนคูณ100แจกเข้าไปก็จะได้กลายเป็น 104x ลบด้วย100คูณแจกเข้ามาที่ x ก็เป็น 100 x เท่ากับ2แล้วก็0ทั้งหมด4ตัว โอเคนะดังนั้นตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะได้เป็น 4x เท่ากับ 20,000 เพราะนั้น x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ลูก x เดียวก็จะเป็น 5,000 คนนั่นเองนะทีนี้ x คืออะไร x คือจำนวนของเดือนสิงหาคมเนาะทีนี้ครูขออนุญาตมาอัปเดตด้วยสีฟ้าตรงนี้แล้วกันเนาะสคเนี่ย คือ x คนก็คือ 5,000 คน นะทีนี้เดือนกันยาเป็นเท่าไหร่ กันยาคือ130ส่วน100คูณ 5,000 น้องนักเรียนตัดศูนย์ให้เรียบร้อย13คูณ5เลยลูก5 35เนาะทด1 5 1 5เป็น6นะอ่ะ13คูณ5ได้65มี0อยู่อีก2ตัวแสดงว่าเดือนกันยาเนี่ยมี 6,500 คนนะแล้วก็เดือนตุลา โอเคนะตุลาเนี่ยก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย นักเรียนสามารถมาใช้ตรงนี้ที่เราจัดรูปไปแล้วก่อนหน้าได้นะคือ104ส่วนด้วย100คูณด้วย x คือ 5,000 เนาะอ่ะคูณไปปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ 5 4นักเรียนได้20ใส่0ทด2นะ5คูณกับ0บวกกับเมื่อกี้2ก็ได้2แล้วก็5 1 5เนาะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น5200คนนั่นเอง นะทีนี้จะถามว่ากันยากับตุลาต่างกันเท่าไหร่นะดังนั้นกย ลบตคลูกก็จะได้เป็น 6,500 นะลบกับ 5,200 อ่ะได้เป็นเท่าไหร่จ๊ะ ข้างหลังเป็น0 0เนาะตรงนี้ได้3แล้วก็1นั่นเองเนาะดังนั้นคำตอบเนี่ยก็จะตอบว่ามันต่างกันอยู่ 1,300 คนนั่นเองขอเขียนตรงนี้ นะดังนั้นเดือนกันยาและเดือนตุลาคมก็จะต่างกันอยู่ 1,300 คนนั่นเองนะคะ อ่ะฝากเอาไว้อย่าลืมไปฝึกทำอีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ